ตู้เย็นธรรมชาติเปลี่ยนหัวแก่นตะวันแห้งเหี่ยวให้กลายเป็นแข็งกรอบมาดูกันค่ะวันนี้แม่ก็จะมาขุดแก่นตะวันส่งให้ลูกค้าด้วยไม่รู้ว่าจะยังโอเคไหม
สวัสดีนะคะปลูกเองปรุงเองอะควาโปนิกกับแมววันนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปถอนแก่นตะวันกอสุดท้ายของเราแล้วไม่รู้ว่าสภาพยังโอเคไหมเผอิญว่ามีพี่ๆน้องๆฝั่งอังกฤษสอบถามกันเข้ามาอยากให้แฟนได้กินดูเนาะเพราะว่าแฟนเป็นโรคเบาหวานแล้วก็สรรพคุณของแก่นตะวันแล้วก็บัวหิมะก็แล้วแต่เนาะเขาจะช่วยลดน้ำตาลในกระแสเลือดได้คือสรรพคุณเยอะแยะมากมายนะ เพื่อนๆลองหามาปลูกกันดูแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามเนาะฝากกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มต้น ขุดแก่นตะวันกันเลยค่ะ เป็นอะไรที่หนาวมาก
แก่นตะวันก็จะเป็นพืชตระกูลเดียวกันกับพวกทานตะวันเนาะก็จะมีชื่อเรียกภาษาอังกฤษเป็น Jerusalem artichoke หรือไม่บางท่านก็อาจจะเรียกเป็น sun artichoke ก็ได้เช่นกันเนาะแล้วก็อย่างพื้นที่ของใครที่น้ำไม่ท่วมขังเขาสามารถเก็บแก่นตะวันโดยที่ไม่ต้องขุดหัวออกมาก็ได้แล้วก็ในช่วงหิมะหรือว่าช่วงหน้าหนาวที่เขาต้องการกินเมื่อไหร่เขาค่อยขุดมากินแต่ว่าแก่นตะวันของแม่เนาะดินที่ฟาร์มก็จะเป็นดินเหนียวแล้วก็น้ำก็จะท่วมขังอันนี้แม่ก็คือเก็บหัวไว้เพื่อที่จะเช็คสภาพดินว่าสภาพดินยังโอเคให้ไหมเดี๋ยวเรามาลุ้นไปด้วยกันว่าน้องจะยังโอเคให้ไหม
ไม่มีหัว ทำไมหัวน้อยอย่างนี้ น้ำท่วมหัวดำ
แก่นตะวันล็อตสุดท้ายของแม่คือน้ำท่วมขังที่ใต้ดินเนาะแล้วก็หัวเขาก็จะเริ่มดำรวมไปถึงเวลาที่แม่ถอนขึ้นมาเนาะหัวเขาไม่ค่อยมาให้เพราะว่าสภาพดินก็จะเป็นดินเหนียวเฉอะแฉะแล้วก็ดึงไม่ขึ้นนั่นเองแล้วก็แม่ก็เลยถ้าอย่างนั้นปล่อยไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวหัวที่เขายังสภาพดีเนาะในปีหน้าเดี๋ยวเขาก็คือจะขึ้นหรือว่างอกมาใหม่อีกอย่างหัวที่ดำๆที่ถอนขึ้นมาได้เนาะคือกินไม่ได้อยู่แล้วเนาะแต่ว่าถ้าหัวที่เขายังไม่เน่าเขาก็จะงอกมาใหม่ในปีถัดไปเราก็คือแค่ขุดหรือไม่ก็คือปล่อยให้เขางอกแล้วก็โตไปตามธรรมชาติเขาจะมีความทนหนาวดีกว่า บัวหิมะเนาะเท่าที่ประสบการณ์ของแม่ปลูกมาย่างปีที่2น้องแก่นตะวันมีความทนหนาวแต่ว่าทั้งแก่นตะวันแล้วก็บัวหิมะเนาะถ้าเจอน้ำท่วมหรือน้ำแช่ ที่ใต้ดินเนาะหัวจะเสียไปเลยเนาะเผื่อของใครที่สภาพดินน้ำท่วมขังเหมือนของแม่เนาะก็เวลาที่ฝนตกชุกฝนตกเฉอะแฉะเนาะพยายามรีบถอนภายในวันสองวัน สภาพหัวที่ถอนได้ก็ยังกินได้เนาะลองไปปรับใช้กันดูแล้วก็เดี๋ยวแม่จะเอาไปล้างทำความสะอาดเนาะปกติแก่นตะวันเราจะกินน้องตอนที่หัวยังสดกรอบเนาะจะไม่เหมือนกับบัวหิมะบัวหิมะเราจะทิ้งน้องไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งหัวก็จะเริ่มหวานกว่าเดิมเนาะแม่ก็จะมาล้างเอาขี้โคลนออกแล้วก็เห็นลักษณะหัวดำๆแบบนี้ด้านในยังมีความสดกรอบแต่ว่าแม่จะไม่ส่งให้ลูกค้าแล้วนะอย่างหัวแบบนี้เนาะเดี๋ยวน้องก็คือจะแตกออกมาเนาะแล้วก็เราก็คือเอาไปกลบดินแล้วก็ย้ายต้นปลูกปกติแต่ว่าแม่จะไม่ได้ส่งหัวดำให้ลูกค้าแล้วเนาะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะไปขุดแก่นตะวันที่แม่กลบไว้ก่อนหน้ารอดูว่าสภาพอย่างโอเคให้ไหมแล้วก็ในช่วงนี้เนาะจะเป็นออทัมหรือว่าฤดูใบไม้ร่วงใบไม้เปลี่ยนสีสวยงามได้แบบนี้แม่ถ่ายคุณลุงต้นโอ๊กให้ดูเพราะว่าสังเกตว่ากิ่งของคุณลุงต้นโอ๊กเนาะแสงหรือว่าใบไม้ในช่วงฤดูใบไม้ผลิก็จะไปบดบังเนาะในกรีนเฮาส์ทำให้พืชผักของแม่ไม่ได้รับแสงนั่นเองอันนี้จะเป็นเนินที่แม่เนาะเอาแก่นตะวันจากเหี่ยวๆมากลบไว้ก่อนหน้าผ่านมาได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะมาลุ้นไปด้วยกันว่าแก่นตะวันแห้งเหี่ยวจะกลายเป็นแบบไหนเนาะเดี๋ยวเรามาลุ้นไปด้วยกันค่ะแล้วก็ แม่เอากระดาษลังมาปิดไว้แบบนี้เพื่อที่จะกันไม่ให้หญ้าขึ้นเนาะเนินตรงนี้จะเป็นดินทรายแต่ว่าเนินตรงข้ามเนาะอันนั้นที่น้องป๊อปปี้เขาขึ้นเนาะแล้วก็เมื่อก่อนรกมากคือแม่เข้าไปเอาเมล็ดของดอกป๊อปปี้ไม่ได้แล้วก็พี่ไมเคิล ทำรั้วให้เพราะว่าน้องแกะกระโดดมาทุกวันเลยเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูว่าแก่นตะวันที่กลบมาได้เดือนหนึ่งสภาพจะยังโอเคให้ไหมแม่เอากระดาษลังมาปิดทับไว้แบบนี้เนาะเพราะว่าไม่ต้องการให้หัวของแก่นตะวันเขาได้เจอฝนเนาะไม่งั้นเขาจะงอกไวนั่นเองแล้วก็อีกอย่างคือกันไม่ให้หญ้าขึ้นด้วยเนาะเดี๋ยวปีหน้า plan ที่จะลงหัวแก่นตะวันตรงนี้เพราะว่า แก่นตะวันหัวเหี่ยวๆที่แม่กะจะทิ้งแต่เนาะก็เลยลองเอามากลบดูปรากฏว่าปีนี้ที่เอามากลบไว้ตรงเนินนี้หัวเขาโตแล้วก็หัวใหญ่กว่าที่แม่ปลูกลงดินแล้วก็ที่แม่ตั้งใจปลูกนะทั้งที่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้อะไรเลยไม่ได้รดน้ำด้วยหัวแก่นตะวันที่แม่กลบไว้ก่อนหน้าสภาพยังแข็งเป๊กอยู่เลยต้องบอกว่าก่อนกลบน้องเริ่มมีความนิ่มแล้วก็เหี่ยวนิดๆเนาะทีนี้พอไปกลบน้องได้เจอความชื้นในดินปรากฏว่ากลับมาแข็งกรอบให้กว่าเดิมนะ
เดี๋ยวแม่ก็คือจะมาเลือกหัวใหญ่ๆส่งให้ลูกค้าเนาะแล้วก็หัวเล็กๆเนาะแนะนำให้ทุกคนเนาะเก็บหัวเล็กไว้ทำพันธุ์เพราะว่าเขาจะงอกไวคือเป็นอะไรที่อลามมากๆเนาะถ้าเราได้ปลูกทานตะวันแก่นตะวันปกติแก่นตะวันเราจะกินตอนที่น้องมีความสดกรอบก็คือขุดมาสามารถกินได้เลยแล้วก็ถ้าทิ้งไว้ 3-4 วันน้องจะเริ่มมีความเหี่ยวเนาะแม่แนะนำให้เอามากลบดินไว้แบบนี้หรือไม่ก็คือใส่ในกล่องโฟมแล้วก็ใส่ดินกลบก็ได้เช่นกันเนาะเพราะว่าเคยทำวิธีนั้นมาแล้วแล้วก็นี่เลยค่ะแม่ก็กลบดินคืนไปวันไหนที่อยากกินก็มาเปิดประตูตู้เย็นแค่นั้นนะแล้วก็เดี๋ยวแม่จะพาเพื่อนเนาะ DIY ตู้เย็นธรรมชาติใช้เองมาเริ่มต้นกันเลยค่ะตู้เย็นธรรมชาติตรงนี้เนาะแม่ทำบนเนินเนาะน้องก็จะน้ำไม่ท่วมขังเพราะว่าถ้าน้ำท่วมขังหัวก็จะมีโอกาสเน่าได้หรือไม่ก็คือถ้ามีความชื้นเกินไป หัวของแก่นตะวันก็จะงอกไวแต่ในวันนี้เนาะแม่ก็คือจะทำตู้เย็นธรรมชาติแล้วก็จะแช่เนาะหัวของบัวหิมะเนาะเพราะว่าแม่ก็คือได้ไอเดียจากการที่เห็นหัวของบัวหิมะเล็กๆที่แม่ไม่เอาเนาะที่เขาตกหล่นบนพื้นปรากฏว่าหัวเล็กๆทำไมยังสดกรอบอยู่ได้นานกว่าหัวที่แม่เก็บไว้ในกล่องโฟมก็เลยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจะมา ทำตู้เย็นธรรมชาติใช้เองในวันนี้เกลี่ยดินให้ราบเรียบก่อนที่จะเทบัวหิมะใส่ลงไปแล้วก็บัวหิมะล็อตนี้จะเป็นรุ่นเบบีเนาะเพราะว่าหัวใหญ่ๆก็คือจะกินหมดแล้วก็ส่งขายให้ลูกค้าหมดแล้วด้วยแล้วก็อุ้ยสงสารแล้วก็เสียดายหัวเล็กๆก็เลย ถ้าอย่างนั้นก็เลือกหัวที่แบบยังดีๆอยู่แล้วก็เอามาแช่ตู้เย็นนอกบ้านไว้แบบนี้แม่จะแช่ แม่จะทำแค่ชั้นเดียวให้น้องเพราะว่าถ้าน้องซ้อนทับกันเนาะหัวก็จะมีโอกาสเน่าได้ง่ายนั่นเองก็เลยมาเลือกออกให้ทำเป็น2ชั้นในวันนี้เนาะถ้าต้องการให้บัวหิมะของเราสดกรอบได้นานเนาะแม่แนะนำว่าถอนมาเสร็จแล้วเนาะขุดออกมาเสร็จแล้วพยายามเอามากลบดินไว้แบบนี้ได้เลยเพราะว่าน้องจะทนหิมะด้วยทนหนาวด้วยแล้วก็จะเก็บไว้ได้นานมากมีความสดกรอบได้นานมาก นานกว่าที่เราเก็บไว้ในกล่องโฟมอันนี้คือจากประสบการณ์แล้วกันเนาะที่อาม่าแบ่งปันเสร็จแล้วแม่ก็มากลบดินแบบนี้เนาะอันนี้ก็คือกลบไปบางๆเพราะว่าแม่จะ เทบัวหิมะใส่อีกชั้นหนึ่งนะทีนี้ก็จะมีแก่นตะวันหัวดำๆมาด้วยเนาะแล้วก็แก่นตะวันก็คือกะจะให้น้องงอกมานั่นเองแล้วก็บัวหิมะเนาะน้องจะไม่สามารถขยายพันธุ์ได้ด้วยหัวแบบนี้หัวแบบนี้ก็จะเหมาะที่จะ กินเนาะแล้วก็จะขยายพันธุ์ด้วยเง่าหรือว่าหน่อนั่นเองแม่มา กลบดินแล้วก็กดดินไปแน่นๆจากนั้นก็มาวางกระดาษลังแบบนี้หรือจะใช้เป็นพวกพลาสติกสีดำอะไรก็ได้เนาะเพราะว่าแม่ก็จะกันฝนด้วยไม่งั้นหัวแก่นตะวันก็จะงอกไวกว่าเดิมแล้วก็กัน ลมได้ด้วยเช่นกันนะ แล้วก็กันหิมะได้ด้วยเนาะ เพื่อนๆลองทำตามกันดูเนาะ ก็จะเป็น DIY ตู้เย็นธรรมชาติใช้เอง บัวหิมะกับแก่นตะวันก็จะสดกรอบได้นาน อันนี้จะเป็นส่วนต่อขยายอะควาโปนิก ตอนนี้น้ำท่วมขังเป็นที่เรียบร้อย <laughs> เป็นกำลังใจให้ขแมร์กับพี่ไมเคิลเนาะ หวังว่าปีหน้าจะเสร็จเรียบร้อย แล้วก็เพื่อนๆก็จะได้มาเยี่ยมฟาร์ม